จากเด็กสาวผู้รักการร้องเพลงสู่ดาวรุ่งแห่งฮอลลีวูด Rachel Zegler เกิดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2001 ที่เมืองเฮกเคนเซกนิวรัฐเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา เธอเป็นลูกครึ่งโคลัมเบียอเมริกัน และมีความฝันอยากเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็ก เธอเริ่มโชว์พรสวรรค์ด้านการร้องเพลงและการแสดงในโรงเรียน และมักจะลงคลิปร้องเพลงลง YouTube จนเป็นที่รู้จัก แจ้งเกิดจากบทมาเรีย ในภาพยนตร์ West Side Story 2021 กำกับโดยสตีเวนสปิลเบิร์ก ซึ่งเป็นบทบาทแรกของเธอในฮอลลีวูด การแสดงของเธอได้รับความชื่นชมอย่างมาก ทั้งเสียงร้องเพลงทรงพลัง และอารมณ์ที่เข้าถึงบทบาท ทำให้เธอได้รับรางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ตั้งแต่อายุเพียง 20 ปี ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ของเธอ ในปี 2023 เธอได้รับเลือกให้แสดงใน Shazam Fury of the Gods เธอรับบทเป็นแอนเทีย และลูซี่เกแบทใน The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes ซึ่งได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ นอกจากนี้เธอยังมีผลงานพากย์เสียงเป็นเจ้าหญิงเอลเลียน ในภาพยนตร์แอนิเมชัน musical Spellbound ที่ฉายบน Netflix สำหรับปี 2025 ราเชลจะรับบทเป็นสโนไวท์ในภาพยนตร์ live action สโนไวท์กำกับโดยมาร์คเวบมีกำหนดฉายในวันที่ 21 มีนาคม 2025 แม้เพิ่งเข้าสู่วงการไม่นาน แต่เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอไม่ใช่แค่นักร้องที่สวยและเสียงดี แต่ยังเป็นนักแสดงที่มีฝีมือมากพอที่จะขึ้นเป็นนางเอกของฮอลลีวูด